โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
กดปิดไมค์ใช่ไหม
ไม่มึงรู้ว่ากูดีใจแค่ไหนตอนแบบ
ไม่ได้ไม่ใช่กดเริ่มเกมนะ
กดปิดไมค์ใช่ไหม
ปิดไมค์กดปิดไมค์หน่อยไอ้พอด
มึงรู้ป่ะตาสีแดงกูโคตรดีใจเลยตอนเป็นตอนตากูสีแดงอ่ะโอ้โหมึงทำปุ๊บตากูห้อยเหมือนเดิมเลย
ไปก่อนแล้วเจ็บท้อง ไหนยินดีด้วยน้อง
เออใจด้วย
ผมเป็นผมเป็น
ไม่ได้เป็นอีกแล้วเหรอ
ผมเป็น ผมเป็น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 
เบื่อไว้สัส
ไอ้แคทเป็นจริงไอ้แคทมันแกล้งพูดแต่มันเป็นจริงอะนะ
ก็เป็นไงพี่ผมเป็นจริงผมเป็นจริงผมเป็นจริง
7357
3577 3577
3575ไม่ใช่เหรอเอ้ยนี่ไง3575เฮ้ย เดินดิวะ เจอตอนนี้เป็นหรือเปล่า
มาเป็นเดี๋ยวมือคงดี
ฮะ
เดี๋ยวมือคงดี
เขาบอกคนที่ไม่เป็นผีจะเงียบที่สุด
ไอ้สัตว์มึงอ่ะเป็นผี
เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ อยู่ดีๆ มาทำร้ายกัน เอ้า
ช่วยด้วยเมลี่ เมลี่ เมลี่
เฮ้ย ช่วยด้วย โดนเกลต่อยไม่หยุดเลยกูซื้อของไม่ได้เนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย ช่วยด้วย เดี๋ยวกดเฟซก่อนเร็วกดเฟซก่อน กดเฟซก่อน กดเฟซก่อน นั่นไง อะไร อะไร ไม่แปลงร่างหรอกยังไม่แปลงตอนนี้
แมลงสาบอยู่ไหนวะ หาแมลงสาบไม่เจออ่ะ
ผมสงสัย
พี่ แล้วแม่ทำเครื่องสแกนไม่มีใครสแกนอ่ะ
ไม่เพิ่งทำเสร็จแล้วมันไม่รู้จะสแกน
แล้วถ้าตอนเช้ามันสแกนได้ปะ
ตอนนี้สแกนก็สแกนได้หมดเลยมันสแกนได้หมดเลยตอนนี้
ถ้าใครนอนสแกนได้หรอ ไอพี่พรปิดปากเกลทำไม
เมลี่เมลี่เมลี่มาห้องสแกนหน่อย
บอกว่าคนที่ไม่ได้เป็นเขาจะไม่ค่อยพูดไง
ไม่เมลี่มาห้องสแกนหน่อยมาห้องสแกนหน่อย
เฮ้ยพอแพทย์หน่อยนะแมรี่นะ
มาห้องสแกนหน่อย
You have anything for me? Maybe this will help.
มันคุยกันเปล่าวะมึงมานอนเตียงไม่กด
มันนอนได้อีกป่ะเตียง
ไม่ได้ให้ไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่หน่อยน้ำหน่อยเปลี่ยนน้ำ
ไม่ดูเลยไม่ดูเลย
มันนอนเตียงได้อีกป่ะ
เว้ย
ไอ้แดก1 2 3
ใครวะปิดน้ำครับไอ้สัตว์นี่ ปิดน้ำ ปิดน้ำ
1 2 3เต็ม
ไอ้เหี้ยผีนรกทามมิ่ง
อะไรวะพี่
ทำไฟดับ
1 2 3
ปิดน้ำ
มีสองคนน่ะยังไง
ปิด
มึงสองคนยังไงฮะมึงสองซ้ำยังไง
ปิดน้ำอ่ะ นั่น
ใครกด
อะไรวะ
ใครอยู่ข้างล่าง
ทำไมไม่นับ1 2 3รอบเนี้ย
อันเนี้ยมัน
เนี่ย1 2 3แน่1 2 3
เฮ้ย
เกลวิ่งหาผีนะมิเกล
ทำไมอะได้อีผีเหี้ยมากินกูสิแน่จริงมาแดกกู แน่จริงมึงก็แปลงร่างมาแดกกูเลยไอ้สัตว์ ไอผีเหี้ยมึงอยู่ไหนมาแดกกูนี่กูยกประชาสัมพันธ์มาไอ้สัตว์แดกกูเลย มึงแดกกู มามึงมาแดกกูไง มึงมา มาสิผีเหี้ยกูยกประชาสัมพันธ์คนเดียวด้วยมาแดกกู ไอ้สัตว์ ไอ้ชั่ว
จับให้ตามคำขอเลย
กูตายปะ หนูไม่ตาย ว้าย
รปภ
ใครบอกจัดให้ตามคำขอนะเมื่อกี้ เหี้ยใครเป็นผีวะ
กูพูดแต่กูไม่ได้เป็นคนไอ้นี่
เกลโดนปกป้องอ่ะ เกลโดนปกป้อง
มีโดนตรงไหนมีโดนตรงไหน
เกลโดนปกป้อง
ให้วิ่งไปหาผี
โดนตรงไหนโดนตรงไหน
โดนตรงนี้เลยเนี่ยกูประกาศอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยหนูประกาศอยู่แล้วผีก็มากิน
You have anything for me?
ใครเป็นวะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูโดนคุ้มครองอยู่เมื่อกี้หนูเลยไม่ตาย ไอ้สัตว์ เฮ้ยใครวะ ใคร เฮ้ยพี่โดเป็น พี่โดเป็นผีพี่โดเป็นผี พี่โดเป็นผีชัวร์ พี่โดเป็นผีพี่โดเป็นผี
มันสโมกแล้วมันมีมากด
แกล้งมาเล่นเฉย
มันสโมก
พี่โกเป็นผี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  พี่โกเป็นผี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 พี่โกเป็นพี่โกเป็นผีพี่โกเป็นผีพี่โกเป็นผีพี่โกเป็น
เหนื่อยเปล่า
พี่โกเป็นผีทุกคนพี่โกเป็นผี พี่โกเป็นผี พี่โก พี่โกเป็นผี พี่โกเป็นไล่กูมาแล้ว เฮ้ย พี่โกเป็นทำเมลี่ดูเมลี่พี่โกใช่ไหม อ้าว พี่โกเป็นได้ไงมึงโหวตพี่โก
นี่ไง
แมรี่เป็นแมรี่แปลงร่างต่อหน้าเลย
ไม่ใช่เมลี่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 ผมสแกน
รู้จักอยู่คนเดียว
สแกนเมลี่ไปแล้ว
รู้จักอยู่คนเดียวเหรอ
สแกนเมลี่ไปแล้วสแกนเมลี่ไปแล้วเมลี่คือมนุษย์
เมื่อกี้นี้เสียงเกลพูดว่าพี่โก
โอ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วขอร้องขอ
เจก็บอกอยู่พี่นายว่าพี่โกมันแปลงร่างเป็นเมลี่ ไอ้นายยังบอกเมลี่ เอาไอ้ไหนเป็นนี่หว่า
ขบวนเขาพี่โกขึ้นไป
เหี้ยไหน เหี้ยไหนเป็นผี
พี่โกอยู่ทางนี้พี่โกอยู่ทางนี้พี่โกอยู่ทางนี้ นี่ไง โดนเต็ม
เดาก่อนเดาก่อนเดาก่อนเร็ว
เรามีอะไร เรามีอะไรอ่ะ
อย่าบุรีศพ
มันเหลือแค่ปิดน้ำไก่เนี่ยไกลๆนู่นน่ะ
พี่ไนท์มันเป็นไงมันเลยบุย บุยเป็นเมลี่ เดี๋ยวนี้เมลี่อยู่กับคนอื่น
สวัสดีน้องผีที่ยังรอดชีวิตอยู่เพียงตัวเดียว
เหลือผีตัวเดียว
เป็นไหมเนี่ย
ยอดนักสืบเข้าไป
แอบโกหกนะ
มึงไม่วินเทอร์เฟลแล้วเหรอ ใครซื้อหน้ากากวะ ไอ้แคนมึงซื้อหน้ากากเพื่อ
สาบาน
20 souls.
ไอ้แคนเป็นเหรอ
ไอ้ฟูเป็นไอ้ฟูมาดูฟู
เอาไอ้แคนไก่ไหนเป็นเหรอ แล้วพี่โกไม่ได้เป็นเหรอ เหี้ย
มาทางนี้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 
ปลาดุกฟู
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ปลาดุกฟู ปลาดุกฟูเป็นกูไม่ตายหรอกไอ้ควายไอ้ควายไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่เยี่ยปลาดุกฟูเยี่ยปลาดุกฟูเยี่ยปลาดุกฟูเยี่ย
ไม่ใช่กูด้วยไม่ใช่กูด้วยแล้วไม่ต้องส่ง
ไอ้หัวฟูเป็นพี่ไทยมันแปลงร่างแล้วมึงแปลงคนเมื่อกี้ไอ้โยหัวฟูไอ้หัวฟูเป็นแค่นี้แหละ
มึงอะอยู่กับผี
พี่ไหนสัตว์
ไอ้แดกนี่ไงไอ้แดก
ไอเด็กอยู่กับผีเรา
พี่แคทปะ
ผมไม่ได้เป็น
ไม่
ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่แคนไม่ใช่แคน
ไม่เอาอีกแมรี่อย่าเชื่อแมรี่เราต้องพิสูจน์ทุกอย่างด้วย
ไม่ผมไม่ได้เป็น
เราต้องพิสูจน์ทุกอย่าง เราต้องพิสูจน์ทุกอย่างให้มันเป็นธรรมแก่ผู้ตาย
กูว่า ไอ้พวกนี้ตายห่ากันหมด ผีเหลือสองคนเนี่ยตกลงพี่โกไม่เป็นแล้วถ้าพี่โกเราทำตัวน่าสงสัยว่าเป็นด้วยวะ
ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ เมื่อกี้ดิ
32 วิที่แล้ว
ไม่ใช่คนที่หน้าจีนๆด้วยอ่ะ
มันนึงมันหายไปแล้วอ่ะ
แคร์ปะ
โง่
อันนี้ใครอ่ะเปอร์
ผมดิพี่ก็พี่ร้องมือผมมาทำอะไรไม่ได้เนี่ย
หรือว่าเปอร์เป็น
ผีหายไปไหน
ไม่ได้เป็นครับ รู้จักเป็น อ่ะเห็นไหมผมเป็นปะผมเป็นปะพี่ผมเป็นปะ ผมพูดหน่อยผมเป็นไหม
ไอ้ไนท์ยินดีด้วย
ไม่ผมว่าพี่พอสเป็นพี่
ไม่ใช่กู
ไม่ได้เป็น
เอาทั้งใคร
ไอ้สัตว์มึงอะไร
ไอ้ไนท์ได้เป็นผีสม
เฮ้ยมันไม่ใช่กู ถ้ากูเป็นมึงจับกูได้
ผีชนะแล้ว เมลี่อยู่กับผี เมลี่คนเดียว
ฮัลโหลพี่มารีเป็นไหมเนี่ย พี่มารี
ไม่ได้เป็น
พี่ไหนเป็นพี่ไหนเป็น
โอ๊ย ไอ้เหี้ยกดผิดโอ๊ยที่ไหนอ่ะ
พี่มารีไปไหนพี่
ทำไมไม่ตอบ
พี่มารีไปไหนพี่ พี่มารีไปไหนพี่
ไอ้เหี้ยเห็นแล้วสงสารว่ะ
พี่ไม่ได้ไหน
สารว่ะ
ไอ้เหี้ยก็บอกแล้วว่าแกมันเป็นไม่มีใครเชื่อกูเลยสักคน
กูสงสาร
กูขำว่ะ กูขำพี่แมรี่
อันนี้เอาให้ของ
ไม่
อันเนี้ย
โอ้ พี่โกแพ้ไอ้เหี้ย
อ้าวเปิ้ลเป็นเหรอ
กูเป็นแพ้เฉย
ไอ้เปิร์พี่ไหน
แล้วพี่ไหนก็
ว่าพี่โกเป็นน่ะ ทำไมพี่โกไม่เป็นน่ะ
อ๋อก็ไม่ได้เป็น
หน้ากากไงหน้ากาก
ไม่พี่เดียวแต่ตอนนั้นผมใส่หน้ากากไปนะเว้ยพี่เห็นเป็น
แสดงว่าหน้ากากหมดเลย
ยินดีด้วยน้อง
ไม่ใช่ผมใส่หน้ากากไปนะเว้ย
ยินดีด้วยนะ
ผมใส่หน้ากากเป็นพี่นิชาแล้วผมก็วิ่งไป
ด้วยพี่ไหน
พี่ไหนอ่ะไม่โยนแล้วพี่ไหนก็นิ่งๆดูดิ
แบบไปพี่พักเลยไป
เออพักเถอะ
ไม่วินเทอร์เฟลแล้วไง
เอาหัวเราะ ไอ้ไหนหัวเราะไอ้ไหนหัวเราะเฉย สนุกสนุกชอบใจ
ตาสุดท้ายไง
ได้เป็นทั้งที